Step 3ในการวางแผนเกษียณเดี๋ยวเราจะกลับมาดูโลกแห่งความเป็นจริงแล้วค่ะว่าไอการเก็บเงินหลายๆล้านในการเกษียณเนี่ยมันเป็นไปได้ใช่ไหมและมันมีเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยเราได้บ้างค่ะ ซึ่งเครื่องมือในการปั้นพอร์ตเกษียณเครื่องมือในการลงทุนเนี่ยมันก็มีหลากหลาย แล้วก็มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าเออเราถนัดการลงทุนอันไหน เราถนัดใช้เครื่องมืออันไหนนะคะ แต่เครื่องมือที่บุญอยากจะยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยมันมี something in common ค่ะ ก็คือมันสามารถใช้เป็นเครื่องมือปั้นพอร์ตเกษียณได้ และมันใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ โจทย์ของบุญก็จะเป็นโจทย์เดิมของน้องคนนี้นะคะ แต่จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของการปรับอัตราเงินเดือน เรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อัตราการสมทบจากนายจ้าง อัตราการสะสมเงินของเราค่ะ แหล่งเงินเกษียณก้อนแรกของน้องคนนี้จะมาจาก Provident Fund ค่ะ 30 ปีผ่านไปจะได้เงินก้อนประมาณ 3 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องวางแผนที่จะลงทุนเอง 10%ของเงินเดือนทุกๆ เดือนไปตลอด 30 ปีนะคะ น้องจะมีเงินก้อนประมาณ 3.5 ล้านบาทค่ะ อายุ 45 ปีมีรายได้มากขึ้นเสียภาษีมากขึ้น ก็เลยทำประกันบำนาญเพื่อลดหย่อนภาษีจ่ายเบี้ยปีละ 72,000 บาทนะคะ อายุ 50 ปีมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก ก็เลยซื้อ RMF เพื่อจะใช้ลดหย่อนภาษี แล้วก็เป็นแหล่งเงินเกษียณอีกแหล่งหนึ่งด้วยค่ะ ก่อนจะไปต่ออันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเราจะยังทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่า อัตราการขึ้นเงินเดือนมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เราอาจจะได้รับโอกาสใหม่ ๆทำให้การปรับฐานเงินเดือนของเรามันก้าวกระโดด เราอาจจะออกจากการเป็นพนักงานประจำไปทำธุรกิจของตัวเองทำให้มีโอกาสได้เงินหรือเก็บเงินได้เร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นโจทย์สมมุติที่จะทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมใหญ่ๆนะคะ ว่าการเดินทางของการวางแผนเกษียณ การเลือกเครื่องมือที่จะใช้ในการปั้นพอร์ตเกษียณค่ะ มันอาจจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องได้บ้างนะคะ ในโจทย์ของความเป็นจริงของเราค่ะ และเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการวางแผนเกษียณเราไม่สามารถทำครั้งเดียวแล้วก็จบไปได้นะคะ ควรจะต้องมีการรีวิวแผนทุกปี หากมีอะไรเกี่ยวกับตัวเราหรือสถานการณ์เกี่ยวกับตัวเราที่มันอัปเดตแล้วมันกระทบกับแผน เราก็จะนำมาปรับปรุงให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ งั้นเรากลับมาที่โจทย์เดิมก่อนนะคะว่า fast forward มาเนี่ย ณ วันที่อายุ 60 คนคนนี้จะมีแหล่งเงินเกษียณมาจากที่ไหนและเท่าไหร่บ้างค่ะ 1. เงินชดเชยเลิกจ้าง 400 วันนะคะ 2. ประกันสังคมค่ะ 3. Provident Fund ค่ะ 4. ประกันบำนาญค่ะ 5. กองทุนรวมค่ะ รวมเงินจากข้อ 135 นะคะ จะทำให้คนคนนี้มีเงินก้อนณวันเกษียณ 8 ล้านกว่าบาทค่ะ มีเงินเกษียณแล้วแต่จริงๆ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะในเมื่อวันที่เราเกษียณเนี่ยความต้องการของเราคืออะไร เราต้องการจะมีกระแสเงินสดมี cash flow ให้เราได้ใช้ไปทุกวันทุกเดือนอย่างที่เราวางแผนไว้นะคะ แล้วเราจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ดี ฝากธนาคารไว้เฉยๆหรือเปล่า หรือมันมีแนวคิดไหนวิธีคิดไหนที่จะมาช่วยบริหารเงินเกษียณก้อนนี้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าบุญจะมาเล่าให้ฟังค่ะ